ไอใบ บอโอโบโบกโบกใบโบกบอไอใบบออัวบัวใบบัว ตออาตาขอขาหอหอหออูหู งอ
งออัวงัว
งออวงงวง
<laughs> งอ
งออวงงวง
งออัวงัว
งออวงงวง
งัวงองวง
งวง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 อันนี้อ่านได้เนี่ย
ครับ
งออางา
หออา
หาหางอหาง บอไอใบ โบโบ
บอโอโบ
โอโอโบโบกโบใบโบ
อืม
บอไอใบบออัวบัวใบบัว
อ๋อข้างล่างยังไม่อ่านเลยครับ
มออีมี มออามา มออีมีดออูดู มอไอไม
ไม่เอก
เอกไม่
ครับ
มออามามออามามออามาดออูดูมามามาดู มออามาดออูดูบอไอใบบอโอโบโบกโบกมาดูใบโบก มออีมีมออามาดออูดูบอไอใบบออัวบัวมาดูใบบัว
ครับ
บอไอใบ โบโอโบโบกโบกใบโบกวออีมีต่ออาตาใบบัวมิตา บอไอใบบออัวบัวใบบัวมออีมีตอตาใบบัวมีตา พูดเลย มอ มอ บอไอใบบอโอโบโบกโบกใบโบกมออีมีต่อขออาขาใบโบกมีขาบอไอใบบออัวบัว บัว ใบบัว มออีมีขออาขาใบบัวมีขา บอไอใบบอโอโบโบกโบกใบโบกมออีมีหออูหูใบโบกมีหู บอไอใบบออัวบัวใบบัวมออีมีหออูหูใบบัวมีหู อืม บอไอใบบอโอโบโบกโบกใบโบกมออีมี หออาหาหางอหาง บอไอใบบอไอใบบออัวบัวใบบัวมออีมี หออาหาหางอหาง
ใบบัวมีหาง
บอไอใบบออัวบัวใบบัวไม่ใช่ผิดไหม
น้องยังไม่อ่านเลย ครับครับครับ
บอไอใบบอโบโบกโบกใบโบก มออีมี
งออัวงัว
งออวงงวง
งออัวงัว
งออวงงวง
ไม่อวงไงงออัวงัว
งออวงงวง
พูดดีๆครับงออัวงัวงัวงองวง
งอ งออวงงวงงวงงองวง
ใบโบก
บวกมีงวง
ครับ บอไอ
บอไอใบบออัวบัวใบบัวมออีมี
งออัวงัว
งอวัวงวง
งออัว
งอวัวงวง
งออัวงัว
งอวัวงวง
งออัวงัว งัวงองวง
งองัวงวงงวงงองวง ว่าจะได้เนี่ย
ครับอ่ะใบบัวมีงวงอ่ะต่อไปครับ
โบกมีงวง บอไอใบบอโอโบโบโบกใบโบกมออีมีงออางาใบโบกมีงาง บอไอใบ บออัวบัวใบบัว
มอไอ
มอไอไม้ไม่เอกไม่ บอมออีมีงองาใบบวกไม่มีงาง